คุณ3และคุณ4ครับใครเกิดปีพศลงท้ายด้วยเลข3และใครที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลข4ส่งพศเกิดของคุณเข้ามาได้เลยจ้า ได้แก่คนที่เกิดปีพศ 2483 2484 2493 2494 2503 2504 2513 2514 2523 2524 2533 2534 2543 2544 2553 2554 2563และ2564ครับ โอเค มาเรามาดูกันนะสำหรับวันนี้นะครับเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคุณ3และคุณ4นะมาดูกันฮะนะวันที่18นะครับนะลองดูนะพี่น้องเรือรักกระดาษนะครับพี่แอลนะแล้วก็ลูกสาวด้วยเนาะนะลองดูนะครับว่าเลข3เลข4เป็นยังไงน้องตินนะฮะอ่ะวันนี้นะครับคุณ3ใครที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลข3เนาะก็เบาๆชิวๆครับเบาๆชิวๆแต่ก็มีความกังวลใจมีเรื่องงานเข้าเล็กๆนะมีความรู้สึกไม่สบายใจหรือว่าหงุดหงิดนะระหว่างวันนี้เกิดขึ้นด้วยนะครับสำหรับวันที่18รู้สึกเบื่อๆหน่ายๆเกิดขึ้นนะระมัดระวังตรงนี้ด้วยดูลักษณะเหมือนสุขภาพไม่ค่อยดี อ่อนเปลี้ยเพลียแรงง่วงเหงาหาวนอนนะประมาณนี้นะครับหรือว่ามีอาการไม่สบายเกิดขึ้นท้องเสียอะไรเงี้ยมีอาการเกิดขึ้นในวันนี้นะครับสำหรับคุณ3นะแล้วก็มีเรื่องกังวลใจการเงิน มีความกังวลการเงินการงานความรักสุขภาพอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอนนะฮะส่วนคุณ4วันนี้ชงเต็มๆนะครับใครที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลข4น้องแบมด้วยนะฮะก็ระมัดระวังนะครับเพราะวันนี้นะชงทั้งวันเลยตั้งแต่เช้าเนี่ยอ่อนเปลี้ยเพลียแรงรู้สึกมันเบื่อหน่ายไปหมดมันไม่อยากจะมีอะไรอยากทำอะไรมันรู้สึกย่ำแย่กับจิตใจเนี่ยส่วนช่วงบ่ายตอนนี้วันนี้นะครับหลังพระอาทิตย์ตกไปคุณเตรียมตัวให้ดีอาจจะมีเรื่องชงมีเรื่องทะเลาะมีเรื่องสุขภาพมีของแตกหักมีเรื่องเสียเงินเกิดขึ้นนะฮะ นะครับมีบางท่านเสียเงินแล้วหัวเราะดีใจบางท่านเสียเงินแล้วหงุดหงิดหรืออาจจะมีของแตกหักอุบัติเหตุนะหรือว่ามีเรื่องไม่สบายใจเกิดขึ้นหรือซื้อของมาแล้วมันไม่ได้ดั่งใจเอาเป็นว่าวันนี้คุณสี่นะฮะช่วงบ่ายบ่นแน่นอนครับมีเรื่องต้องบ่นแน่นอนเนี่ย ตั้งรับให้ดีก็แล้วกันนะฮะอ่ะต่อไปวันที่19นะครับวันที่19นะวันที่19นะครับคุณ3และคุณ4ช่วงเช้านะครับเหนื่อยมากๆเลยวุ่นวายสุดๆเลยมีเรื่องไม่ค่อยสบายใจเกิดขึ้นนะฮะเรียกได้ว่าอาจจะเป็นลูกน้องบริวารงานเข้ามีเรื่องเสียทรัพย์นะครับหรือว่าของเสียของพังนะในช่วงวันที่19นะครับนะมีของเสียของพังเกิดขึ้นระมัดระวังด้วยนะจ๊ะส่วนวัน ที่19ช่วงบ่ายคุณ3ชงเต็มๆนะครับชงหนักมากนะหนักกว่าคุณ4วันนี้อีกนะคุณ3ช่วงบ่ายระมัดระวังให้สุดๆเลยนะครับพยายามทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิและตั้งสติตั้งรับเพราะเนื่องจากว่าวันที่19เนี่ยเป็นวันกาลกินีด้วยและเป็นวันชงของคุณนะมันเลยทำให้รู้สึกอึดอัดนะโดยเฉพาะเรื่องการงานเรื่องไม่เป็นเรื่องเรื่องการเสียทรัพย์นะหรือว่าช่วงบ่ายขึ้นมาปุ๊บก็ทำบุญไว้ก่อนบอกได้เลยครับมีงานเข้าแน่ๆสำหรับคุณ3และคุณ4บางคนอาจจะมีงานเข้าเช่นเดียวกันในช่วงวันที่19หนักไหมหนักนะดอกจันไว้เลยนะครับวันที่19ช่วงบ่ายคุณจะเจองานเข้าหรือว่าเจอเรื่องไม่สบายอกสบายใจทะเลาะเบาะแว้งนะฮะหรืออาจจะมีเรื่องเสียตรงเสียตังค์นะบอกได้เลยว่าชงนะครับนะดอกจันไว้ ต่อไปวันที่20นะครับ วันที่20คุณ3เบาขึ้นเลยฮะนะครับแต่ก็ยังรู้สึกแบบไม่ค่อยสบายใจเท่าที่ควรแต่ก็ทำใจได้ในสิ่งที่เกิดขึ้นสบายอกสบายใจกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นรู้สึกแฮปปี้มากขึ้นนะฮะในช่วงเช้าของวันที่20นะช่วงบ่ายของวันที่20นะครับคุณ3เนี่ยจะรู้สึกอ่อนเปลี้ยเพลียแรงระมัดระวังมีปัญหากับผู้ใหญ่คนรักเจ้านายคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาได้นะครับที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจเกิดขึ้นนะฮะส่วนคุณ4นะครับวันที่20เนาะระวังมีปัญหากับบริวารช่วงเช้าเช่นเดียวกันช่วงบ่ายนะครับก็ดีกว่าหน่อยแต่ก็ยังรู้สึกแบบว่าไม่ค่อยสบายใจอยู่ดีระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับผู้ใหญ่เช่นเดียวกันนะ ในช่วงวันที่20ของตอนเย็นนะระมัดระวังทะเลาะกับคุณแฟนนะครับหงุดหงิดงี่เง่าไม่สบายใจหรือเบื่อหน่ายเกิดขึ้นได้นะ ต่อไปวันที่21นะฮะ วันที่21คุณ3และคุณ4ครับงานเข้าในช่วงเช้าใครที่ทำงานประจำบอกได้เลยว่างานเข้าแน่ๆเลยนะงานมีปัญหาคุณเตรียมตัวตั้งรับและรับมือในการแก้เลยนะครับส่วนใครทำอาชีพค้าขายบอกเลยครับขายไปก็ทำงานผิดงานพลาดทอดไม่ดีโดนลูกค้า เคม <laughs> โดนลูกค้าเคมนะหรือว่าอาจจะโดนในเรื่องของการ ตำหนิติเตียนได้นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าอาจจะเป็นลักษณะที่ไม่มีลูกค้าก็ได้นะครับระมัดระวังส่วนใครเป็นพ่อบ้านงานพ่อบ้านแม่บ้านงานบ้านนี่แหละครับเกิดปัญหาต้องซ่อมต้องแซมไอ้นั่นหกไอ้นี่แตกนะระมัดระวังนะจ๊ะวันที่21นะช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายนะช่วงบ่ายดีขึ้นนะช่วงบ่ายดีขึ้นเฮฮาหัวเราะสนุกสนานเหนื่อยเลยละครับนะบ่ายวันที่21สบายอกสบายใจได้มีความสุขดีเฮฮาแล้วก็อารมณ์ดีนะมีการเสียเงินแต่ได้ของที่ถูกใจนะครับนะมีการจ่ายไปซื้อมานะซื้อมาจ่ายไปแล้วถูกได้ของถูกใจลาภปากลาภลอยนะเป็นอาหารการกินที่ดีในช่วงวันที่21ช่วงบ่ายนะครับ ต่อไปวันศุกร์ที่22นะฮะศุกร์ที่22นะครับช่วงเช้านะช่วงเช้านะครับก็สบายๆไม่มีอะไรมากสำหรับคุณ3แต่คุณ4ชงเรื่องการงานงานเข้าเนี่ยคุณ4นะครับไม่21ก็22ในงานเข้าอาจจะ2วันก็ได้นะคุณ3ก็อาจจะงานเข้า2วันก็ได้แต่ว่าคุณ3จะเบาขึ้นในวันที่22ส่วนคุณ4นะจะหนักในวันที่22สลับกับเขานะครับ ช่วงบ่ายรู้สึกอ่อนล้าอ่อนแรงไม่สบายใจนะครับนะมีเรื่องของความกังวลดูแลเรื่องสุขภาพให้ดีนะเพราะว่าวันที่ 22 นะช่วงบ่ายอาจจะมีเรื่องของการท้องเสียนะปวดท้องเขาเรียกอะไรนะโรคกระเพาะนะปวดหัวเอาได้นะดูแลเรื่องหยกยาดีๆนะครับสำหรับ 22 เนี่ยเจอเต็มๆในเรื่องสุขภาพนะต่อไป 23 23 และ 24 ช่วงเช้านะครับคุณ 3 ชง 23 ช่วงเช้าคุณ 4 ชง 24 ช่วงเช้านะฮะระมัดระวังให้ดีแต่ว่าช่วงวันที่ 23 ช่วงบ่ายกลับมาดีขึ้นเฉยเลยนะเฮงดังปังรวยครับวันที่ 23 ช่วงบ่ายคุณมีโอกาสจะมีโชคมีลาภลาภปากลาภลอยมีโอกาสด่าลงทุนนะแข่งชิงรางวัลได้รางวัลได้ของนะหรือมีเรื่องของความเฮฮามีเรื่องของเสียงหัวเราะนะครับสบายอกสบายใจมากแฮปปี้มากโดยเฉพาะมีผู้ใหญ่เข้ามาให้ทำให้สบายอกสบายใจนะแต่ช่วงเช้าชงนะจ๊ะคุณ3นะช่วงบ่ายดีครับนะเหมาะแก่การไปขอพรไหว้พระหรือบวงสรวงในช่วงบ่ายของวันที่ 23นะคุณ3คุณ4นะคุณจะขอพรขอหวยนะ23 ช่วงบ่ายดีมากๆนะครับต่อไป 24นะฮะ24คุณ3เนี่ยดูท่าแล้วทำใจได้แหละรู้แหละว่าต้องเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแต่มันรู้สึกเหนื่อยอ่อนล้าอ่อนเพลียไม่ค่อยสบายใจจิตใจไม่ค่อยแฮปปี้เท่าที่ควรนะฮะ ส่วนคุณ4วันที่ 23 ช่วงเช้าชงนะฮะชงตรงๆหนักๆแรงๆเลยช่วงบ่ายก็รู้สึกไม่สบายใจอีกเพราะฉะนั้นวันที่ 24 นะคุณ 4 ให้ระมัดระวังความผิดหวังระมัดระวังสิ่งที่ไม่น่าจะคาดคิดหรือว่าเกิดเรื่องราวไม่ค่อยจะดีเกิดขึ้นให้ระมัดระวังสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยโดยรวมแล้วคุณ 4 ในวันที่ 24 เนี่ยช่วงเช้าชงตรงช่วงบ่ายมีปัญหาแต่โชคดีอย่างหนึ่งที่วันที่ 23 และ 24 คุณ 3 และคุณ 4 เนี่ยมีดาวของเทพเจ้าเข้ามาหนุนดวงคุณเลยทำใจได้สบายใจไม่ได้คิดมากไม่ได้กังวลต่อให้เจอเรื่องอะไรคุณก็ยังทำใจรับมันได้นะครับโดยรวมแล้วสัปดาห์นี้คุณ 3 และคุณ 4 แทบจะไม่มีวันไหนเฮง สุดๆเลยนะฮะก็จะมี 23 ช่วงบ่ายที่ดูเฮงแต่ก็ยังเจอเรื่องชงเพราะนั้นหนักมากๆสัปดาห์นี้ทุกวันเลยนะฮะจะเจอแต่เรื่องราวตั้งรับให้ดีนะจ๊ะคุณ 3 คุณ 4 นะอารมณ์ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพกายและสุขภาพใจเพราะจิตใจค่อนข้างจะห่อเหี่ยวท้อแท้เบื่อหน่ายอะไรอย่างเงี้ยคือใจมันไม่ค่อยดีทั้งเรื่องสุขภาพการงานการเงินและความรักระมัดระวังด้วยนะครับอ่ะจบไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคุณ 3 และคุณ 4 นะครับใครโอเคนะใส่คำว่าสาธุเข้ามาให้หน่อยนะครับ